และในคลิปวิดีโอในวันนี้ ผมได้ทำการเอาคลิปสั้นทั้งหมดที่เคยอัปโหลดอยู่ในเดือนพฤศจิกายนปี 2566 ที่ผ่านมา ให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูหนังอย่างกับเป็นภาพยนตร์กันเลยทีเดียว เอาล่ะกดไลค์กด sub แล้วเตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อมกันเลยนะ จุกรูไปฮะ มันจะเป็นยังไงนะ ถ้า Minecraft เอาปีกเหล่านี้เข้ามาอยู่ในเกม Minecraft แบบจริง ๆ จังๆ และนี่คือปีก TNT เมื่อคุณสวมใส่แล้วคุณสามารถเสก TNT รอบตัวคุณได้ แล้วทำการร่อนมันจะเสก TNT ได้แบบจำนวนไม่จำกัด และนี่คือปีกของคนที่ชอบอวดรวย ปีกนี้สามารถเสก diamond ได้แบบไม่จำกัดโคตรจะโกง และเวลาเราร่อนแล้วเนี่ยไอเทมที่อยู่ในตัวเนี่ยจะ enchant ไปด้วย นี่คือปีกสำหรับคนที่ชอบขี้เกียจปีกนี้สามารถทำลายบล็อกได้แบบ3คูณ3บล็อกได้ด้วย เมื่อทำการร่อนแล้วเนี่ยมันก็จะเสก pickaxe ระเบิดขึ้นมาทำให้การขุดดิ่งของคุณงั้นเป็นเรื่องที่แบบโคตรจะง่าย และมันจะเป็นยังไงกันนะ ถ้าผมเอาปีกพวกนี้มาหลอมรวมด้วยกัน เอาล่ะ กดไลค์กด sub ให้ผมก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะบอกพร้อมนะ หลังจากที่เราหลอมรวมเมื่อกี้เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของปีกสีรุ้ง ซึ่งความสามารถ skill ต้องบอกเลยเลยว่าโคตรจะกาก เมื่อวานซืนผมได้ตื่นนอนขึ้นมาแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรในตอนเช้า ผมได้เข้าแอป TikTok แล้วก็ไปเลื่อน feed เจอคลิป Minecraft เมื่อ 2 ปีที่แล้ว
Okay.
เป็นการทำประตู The End แบบสุดโหดสุดปัง เฮ้ย มันทำได้จริงๆเหรอครับเนี่ยเฮ้ยก็ดูเหมือนเขาจะขุดบล็อกเป็นช่องสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้เลย แล้วก็วางถังลาวาให้เต็มช่องเลยนะ หลังจากนั้นก็วางในส่วนของบล็อกเพชรเลย ล้อมรอบปิดด้วยบล็อกลาวาเลยนะ ที่อยู่ชั้นล่าง จากนั้นก็ตามด้วยบล็อก slab ที่อยู่นรกนะผมล้อมรอบด้วยบล็อกเพชรที่วางไว้นะ หลังจากนั้นเราก็ต้องสาธุ999ก่อนที่เราจะจุดนะ
Okay.
เออ นี่ 1 2 3 4 เฮ้ย จริงหรือเปล่า เอาล่ะ กดไลค์กด sub กันก่อนก่อนที่เราจะไปดูเฉลยพร้อมกันนะอ้าวฟ้าผ่า เฮ้ย เฮ้ย มีจริงเปล่าประตู The End น่ะเฮ้ย ใครทำได้แล้วคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยนะ <laughs> และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคุณลงถ้ำแล้วอยากจะได้เพชรสักก้อนหนึ่งแต่ตัวเกมกลับให้คุณมาแค่นี้เอง โอ้โห มันเป็นอะไรที่แบบโคตรที่จะน้อยเลย เลิกเถอะครับการขุดเพชรแบบเดิมๆ ผมขอแนะนำเครื่องปั๊มเพชรอัตโนมัติมัดมัดเอาล่ะ กดไลค์กด sub กันก่อน และเดี๋ยวผมจะบอกและขั้นตอนในการวางก็แค่วางปุ่มไว้ตรงนี้ แล้วก็วาง redstone เชื่อมต่อกันถึงกัน แล้วก็ piston แบบผลักดันได้แล้วที่เสียบรูดาก แล้วก็ตามด้วยเพชรที่วางไว้อยู่ประมาณนี้ แล้วก็ทำการกดต่อจากนี้คุณก็จะมีเพชรแบบไม่อั้นไม่ต้องเติมเลยทีเดียว โคตรจะโกง โอ้โห รวยทีเดียว ใครทำได้แล้วบอกผมหน่อยนะ <laughs> นี่คือ Minecraft แต่ผมจะมีเลเวลที่แตกต่าง นั่นก็หมายความว่าตอนนี้ผมตัวเตี้ยมากๆ แต่ถ้าผู้ชมกดไลค์ภายใน 3 วิจะมีอะไรโผล่มาด้วยนะ ติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้ย ผมตัวสูงขึ้นเยอะเลย แต่ยังไม่พอหรอก ลองกดติดตามภายใน 3 วิให้ดูหน่อยสิ ติ๊กตอก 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 เฮ้ย ผมลอยได้ไงเนี่ย โอ้โห ผมไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนนะคนดู อุ้ย เจ็บเลย แต่เดี๋ยวนะคนดูลองคอมเมนต์ภายใน 5 วิให้ผมดูหน่อยสิ จะมีอะไรบ้างข้างเกิดกับผมด้วยนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเฮ้ยทำไมผมกำหัวแล้วเนี่ย เฮ้ย creeper อ๋อฮะวิธีการสร้างบ้านง่ายๆ2คูณ3บล็อกสไตล์ Skyz Channel ก่อนที่จะไปดูทุกครั้งก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วไปดูวิธีการสร้างง่ายๆของผมกันเลยท่านผู้ชมเนี่ยขุดบล็อกเนี่ยความยาว 2 บล็อกนะแล้วก็ความกว้างเนี่ย2บล็อก เตียงไว้ละด้านไหนก็ได้นะ แต่ตรงหัวท้ายเตียงเนี่ย ผมจะวางในส่วนของกล่องนะนี่กล่อง 2 ชั้นเลยโคตรจะเตียงข้างขวาก็จะวางกล่อง craft กับเตาเผานะผมนี่นะก็วางบล็อกฟาร์มไปเลย แล้วก็วางผลผลิตไป แล้วก็ที่สำคัญเลยนะผมตรงนี้สังเกตไหมครับผมตรงนี้นะผม นี่นะครับมันจะเป็นจุดเด่นก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเล็งดีๆแล้วก็วางน้ำไปนะ นี่แล้วก็วาง trapdoor ไปเรียงอย่างนี้เลยนี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ Minecraft แต่ทว่าทั้งโลกนี้มันมีแต่ slime เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมผมเกิดอยู่ข้างบนแล้วเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเคหยุดก็เกือบจะตายแล้วโอ้โหข้างหน้าโชคดีนะว่ามีหมู่บ้านโอ้โหเดี๋ยวแต่พวกนี้มันไม่เกี่ยวกันเนี่ยเฮ้ยมันมาจากไหนกันเลยเนี่ย
Okay.
slime ลงไปลงไปโคตรน่าเกลียดเลยโอเคนะผมเป้าหมายในคลิปนี้ก็คือการฆ่า iron golem 1ตัวนะครับผมเฮ้ยข้างหน้า blacksmith ว่ะเฮ้ย villager ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย villager เต้นได้ด้วยเฮ้ยอัปเดตใหม่หรอมีอะไรโอ้โหมีกางเกงเหล็กให้ตายเหอะเฮ้ยมานี่เลยเจ้า iron golem นี่โอ้ ขอโทษครับ Minecraft แต่ทั้งว่าทั้งโลกนี้มันมีแต่ลาวา เฮ้ยท่านผู้ชม ทั้งโลกนี้มีแต่ลาวาจริงๆเหรอครับเนี่ยเฮ้ยและเป้าหมายในคลิปนี้ของผมมันคืออะไรกัน แล้วข้างล่างนี้ไม่แต่ลาวา ไม่นะ แล้วข้างล่างมันไม่มีอะไรจริงๆเหรอครับเนี่ยโอ้โหนั้นเป้าหมายของผมนั่นก็คือการหาเพชรแต่ว่าเราอยู่ข้างบนนี้เราไม่สามารถลงไปข้างล่างได้ถ้าเราลงไปเราก็ตายเปล่าแล้วแล้วผมทำคลิปนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยเฮ้ย เฮ้ยข้างบนหัวมันมีกล่องด้วยว่ะ เฮ้ยเพชร เย็ดโดชนะแล้วชนะแล้ว ท่านผู้ชมเคยเห็นหัวหน้าชนเผ่าแห่งดวงอาทิตย์กันไหมครับผมใช่แล้วครับผมไอหัวเหลืองๆไออ้วนๆนี่แหละครับผม <laughs> และต้องบอกได้เลยนะถ้าใครไม่มีอาวุธมากพอที่จะฆ่ามันเนี่ยโดนลำแสงซูเปอร์โนวาเนี่ยทีเดียวตายเลยนะแม้แต่ซอมบี้กับ skeleton ก็ไม่สามารถล้มหัวหน้าชนเผ่าแห่งดวงอาทิตย์ได้เลยโคตรจะโหดและเราสามารถปลอมตัวเป็นพวกของมันได้ด้วย โดยการขโมยหน้ากากจากบ้านของมันนะโดยทอง7บล็อกเนี่ยเราสามารถแลกเป็น skill โคตรจะโกงนั่นก็คือ skill ซูเปอร์โนวาจะเหมือนกับหัวหน้าชนเผ่าเลยนี่มีลำแสงเลเซอร์เหมือนกับมันเป๊ะเลยโคตรโกงเอาล่ะอยากรู้วิธีการฆ่าง่ายๆไหมกดไลค์กด sub ให้ผมก่อนสิซึ่งวิธีการฆ่ามันเนี่ยก็คือการนั่งเรือแล้วก็ใช้ในส่วนของดาบในการฟันมันไปเรื่อยๆนะผมมันไม่สามารถผลักเรากระเด็นได้ด้วยจะออกจากเรือนะจริงๆตายห่านี่คือหมีในเกม Minecraft ส่วนนี่คือหมาในเกม Minecraft ส่วนไอ้นี่มัน <laughs> นี่มันเยติเฮ้ยโดยสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้าของท่านผู้ชมนั่นก็คือเยติหน้าตะมุตะมิตัวนี้นะมันก็จะนอนหลับปกติของมันนะแต่ถ้ามีผู้เล่นไปกวนมันเนี่ยมันก็จะคำรามว้า ใครคิดว่าการต่อสู้กับมันเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายบอกเลยว่าเปล่าเลย โดย skill ของมันก็จะพ่นลูกน้ำแข็งพ่นไอน้ำแข็ง แล้วก็ท่ายืนแบบนี้แบบนี้หนีให้ไวเลยนะ เออ ถ้ามันตายแล้วเนี่ยมันก็จะ drop ในส่วนของเยือกเย็นน้ำแข็ง ซึ่งเยือกเย็นนี้สามารถแช่แข็งม็อบได้ด้วย อยากรู้วิธีการได้เยือกเย็นมาแบบง่ายๆไหมกดไลค์กด sub ให้ผมก่อนสิพร้อมนะ ทางที่ดีที่สุดก็คือการกินน้ำยาล่องหนแล้วก็เดินไปที่บริเวณมือขวาของมันเพื่อขโมยไอคริสตัลแค่นี้แหละ
ท่านผู้ชมคิดว่าชาวบ้านกับซอมบี้เนี่ยใครมันจะฉลาดกว่ากันนะครับผมใครที่เชียร์วิลเลเจอร์เนี่ยก็ช่วยกันฝากกดไลค์ให้กันหน่อยนะวิลเลเจอร์มันเหงานะเนี่ยส่วนใครที่ชอบซอมบี้เนี่ยก็ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆนะซอมบี้จะได้ชนะผมมาที่ด่านแรกด่านรั้วเหล็กกระจกโอ้โหมาไงมาไงซอมบี้ซอมบี้เดินไปแล้ววิลเลเจอร์ทำไงโอ้โหวิลเลเจอร์แพ้ทางซอมบี้ อ้าวด่านที่2ด่านน้ำอุ้ยซอมบี้มาทางน้ำแล้วยังไงต่อวิลเลเจอร์จะรอดไหมวิลเลเจอร์รอดโอ้โหซอมบี้ตกเมื่อ TNT กับกระจกโอ้โหซอมบี้เลือกจะไปทางกระจกแล้วยังไงยังไงวิลเลเจอร์ตกโอ้โหพอมาด่านที่4ลาวากับ snow powder จะเลือกอันไหนเอ้า snow powder โอ้โหซอมบี้ตกเลยโอ้โหยังไงด่านสุดท้ายโอ้โหซอมบี้ตัวเล็กมาตัวจิ๋วมาโอ้โหเฮ้ยวิลเลเจอร์แพ้ว่ะ
ไม่ครับแต่ถ้าว่าถ้าคุณกดไลค์คลิปนี้ผมจะสุ่มแบบวาร์ปว้าวเช้าอันสดใสในเกม Minecraft โอ้เริ่มแรกมาตัดไม้กันดีกว่าเอ้ยใครกดไลค์เนี่ยเมื่อกี้นี่โอ้โหผมเกือบตายนี่เหล็กฟรีเหล็กฟรีต้องเป็นของผมเดี๋ยวดิโอ้โหรีบกดไลค์กันจังเลยเมื่อกี้จะฆ่า iron golem ได้อยู่แล้วเชียวโอ้โหแล้วเมื่อกี้ผมบอกว่าอย่าเพิ่งกดไลค์กันสิครับโอ้โหแล้วดูสิข้างล่างนี่โอ้โหกดก็กดกันดีๆหน่อยก็ได้โอ้โหเฮ้ยไม่ใช่อย่างนี้สิคนดูผมไม่ได้เล่น One Block นะครับเนี่ยจู่ๆวางไปที่หมู่บ้านเฮ้ยไอ้เขียวไอ้เขียวมาไงเนี่ยเฮ้ยคนดูกดไลค์ให้ผมหน่อยเดี๋ยวนะคนดูผมว่าผมไม่ได้เล่นสกายวอลนะครับเนี่ยไม่เอากันสิคะไหนก็ไหนๆแล้วกล่องอยู่ข้างหน้าขอให้มันได้กล่องของดีๆหน่อยเถอะเปิดเลย